สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ ขอต้อนรับเข้าช่องพังสายฟ้า Elephant นะคะ เก่งจังเด็กน้อยของเรา โซ่ยาวเกินไปไหมนะ โอ้น้องโชคเก่งจังเลย โชคเก่งจังเลยแม่ โชคเก่งมากเลย ไม่ร้องไม่ร้องไม่ลูกไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องฮาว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 ไม่ร้อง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 
คือมากวางแง่เลย
ไม่ร้อง ไม่ร้อง ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
รออยู่บนหมอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเก่งคนเก่งคนเก่ง ไปไป ไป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 เดินเลยลูกไปเดิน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  อันก๊อกน้ำก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำ แอบนะคะแม่แม่ น้องโชคเห็นนะคะคุณยายก็นะคะจะวิ่ง
ส่งครึ่งอันไทยครึ่งอันส่งแม่ที่ไว้โอ้บ่เข้าใจ พี่ใช่พี่
เข้าบ้านแล้วเรียบร้อย ใครดื้อใครดื้อใครดื้อ ใครวิ่งหนีคุณตา ใครพาคุณตาวิ่ง ใครพาแม่ฟ้าวิ่ง ฮะ ใครพาแม่ฟ้าวิ่งเดี๋ยวตาตกนะระวังหน่อยลูก
เออ อู้เวียตกว่างัด
ฮะ
เพราะอันล็อกเสียงอู้เวียตกโนกี่เวียตกไอ้ แล้วส่งถึงเนี่ยด้านมือจังหวะพอดี ใช่
ผูกเลยผูกเลยอาบน้ำเสร็จนะคะเดินรอบนะคะ หนึ่งรอบ เข้าบ้าน
ไอ้แกเตะไปอยู่ ไป ไป เฮ้ย
โชคเก่งแล้ว ยืนดีๆสิลูกให้ตาผูก
เอาไหน
ยืนดีๆครับ ยืนดีๆครับ เดี๋ยวยายจะทำความสะอาดอีก นาทีระทึกว่าพาคุณตาวิ่งเกือบจะเป็นลม
ถ่ายกูเนี่ยติดมอนรอยไปมองฮะ
ดูท่า คุณตา
ไป ก็รู้มาเรา
พาเดินเล่นแล้วทำไมพาตาวิ่งล่ะลูก ห้ามพาตาวิ่งอีกนะ ตาจะเป็นลม
Aku nunggu gitu pamit ki.
กลับมาเล่นทรายแบบสนุกสนาน สองแม่ลูกแย่งกันเล่นทรายเนาะนะคะคุณแม่
ตายวิ่งรอมาเลย
ตอนแรกนะคะ แม่รักไม่ได้ถ่ายตอนที่น้องโชคเล่นน้ำเนาะนะคะ แม่รักก็ไม่รู้เหมือนกันว่านะคะ จะพาน้องโชคเดินนะคะ นาทีระทึกนะคะ หัวใจตกไปอยู่ตาตุ่มเลยนะคะ มามีพา พอดาววิ่ง
วิ่งมาทางนี้
จ้า สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ตามด้วยกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งติ๊งนะคะ ขอบคุณสวัสดีครับผม อะไรมามี มาตกใจเวลาอะไรเวลานี้ ฮะ ตกใจอะไร เออ